อย่าไปหวังว่าเลือกตั้งสมัยหน้าคุณจะมา ถ้ากติกาเป็นอย่างนี้เตือนไว้ไงฮะก็เตือนไว้ว่าคุณต้องหนึ่งต้องเล่นการเมืองจริงๆจังๆคืออย่าทิ้งคนใต้
ค่ะ
และไม่ต้องกลัวว่าประชาธิปัตย์พาคนไปตายอาจารย์วัชชัยเข้าใจไหมเขากลัวโดน
ค่ะ
โดนโดนว่า เพราะเขาผู้นำเขาเคยไปว่าว่ามีคนพาคนไปตายเขาก็กลัว เพราะฉะนั้นวันวันที่เข้าสภาส่งเข้าสภานะครับ
ค่ะ
ก็มีสวคนหนึ่งนะครับ ก็มาพูดในสื่อเหลืองว่าแต่เสียของครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรไหมถ้าประชาธิปัตย์พาคนเข้าไปวันนั้นครับ
ค่ะ
เจอขวัญชัยครับท่านนายพลมันฆ่ามีแต่คนแก่สวอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมติงติงสวคนที่พูดเลยนะครับ
ค่ะ
คุณต้องไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
ชีวิตคนนะครับ ไม่ว่าเหลืองแดงอย่าเอามาเล่นนะครับ
อืม
ขอบคุณท่านนายพลมากแล้วเตือนหมอประเวศด้วยกำลังเป็นไม้หลักปักขี้เลนครับไปเถอะออกไปเถอะแล้วก็แน่นอนเขาก็เป็นเครื่องมือเพื่อสู่การอันนี้และโทษกรรมนั่นเอง
ค่ะ
แต่ก็โอเคครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับอยากจะบอกสุดท้ายว่า คิดถูกแล้วครับ แล้วก็คุยกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยว่า คุณยาวมาจากคนใต้นะครับแล้วอย่าเล่นการเมืองว่าสมัยน่าจะมา
ค่ะ
มันไม่ง่ายนะครับ ให้โอกาสแล้วเสรีชนทั้งกรุงเทพทั้งทั้งภาคใต้และทั่วไปเนี่ย อาจจะเลือกหรือไม่เลือกคุณก็ได้ แต่ไม่เลือกพรรคการเมืองที่มาจากแกนนำภาคประชาชนเด็ดขาดเพราะว่าเราสัญญาแล้วว่าจะไม่ตั้งพรรคการเมือง
ค่ะ ค่ะ
อย่าเห็นคนเป็นเครื่องมือเด็ดขาดครับขอบคุณครับแล้วก็ถอยไปตั้งสติอย่าทำผิดผิดกฎหมายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยดูแล นายทหารที่รักชาติในสวนลุมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะท่านคะ วันนี้เมื่อสักครู่ท่านพูดได้พูดแล้วแหละเรื่องของการปฏิรูป แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้อยากจะเรียนถามท่านว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นถ้าดูจากประเทศต่างๆในโลก เป็นเรื่องของความไม่พอใจของประชาชนต่อการบริหารประเทศของผู้นำ
อ่า อ่า
ซึ่งเป็นตัวแทนของเรา ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันก็นำไปสู่ความเสียหายมากมายหลายประการ โอกาสที่จะเกิดความรุนแรงถ้ามองมาที่ประเทศไทย ท่านมองว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วปัจจัยที่จะส่งเสริมหรือสนับสนุนสร้างโอกาสให้เกิดได้มีไหม
มี
ค่ะ
ปัจจัยที่น่ากลัวที่สุดก็คือ สิ่งที่ทำให้คน เอ่อเดือดร้อน มากที่สุด คือความไม่ยุติธรรม
อืม ค่ะ
อันเนี้ย ผมก็เห็นชัดเจนว่า ผู้กุมอำนาจรัฐในปัจจุบันเนี่ย ปฏิบัติต่อคนแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่เท่าเทียมกันนะ ที่เรียกว่าสองมาตรฐานสามมาตรฐานอะไรเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความยุติธรรม คือสิ่งที่จะสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้น ถ้าความยุติธรรมไม่มีให้คุณเรียกไปให้คอแตก มันก็ไม่ไม่สามารถจะสามัคคีปรองดองกันได้ ถ้าคุณปฏิบัติต่อคนกลุ่มนี้อย่าง แล้วปฏิบัติต่อคนกลุ่มนี้อีกอย่าง แล้วมันจะไปปรองดองกันได้ไง
ค่ะ
ไอ้นี่มันคือวิธีการแบ่งแยกแล้วปกครอง ซึ่งเป็นเป็นเป็นทฤษฎีการปกครองสมัยดึกดำบรรพ์
ค่ะ
แบ่งแยกแล้วปกครองเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันรวมกันใหญ่ได้
อืม มารวมกัน
อย่างเรื่องข้าวกับเรื่องยางเนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วน
ค่ะ
เหมือนคนละประเทศเลย เรื่องข้าวคุณเคยพูดถึงราคาตลาดโลกบ้างไหม
อืม
ไม่เคยพูด
อืม ค่ะ
ตั้งเลย
หมื่นห้า
ก็เกวียนละหมื่นห้า
สองหมื่น ค่ะ
แล้วรับจำนำทุกเมล็ดคำว่ารับจำนำนี่คุณโกหกนะ
ค่ะ
ความจริงคือคุณรับซื้อ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีการจำนำที่ไหนในโลกนี้ที่ราคาสูงกว่าราคาในท้องตลาด
ค่ะ
แต่พอมาถึงยางคุณบอกว่าต้องเป็นไปตามตลาดโลก
ตลาดโลก
มันเรื่องอะไรกันเนี่ยความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ระหว่างการดูแลสินค้าสองอย่างเนี่ยมันมันคนละเรื่องคนละประเทศหรือไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฮะมันทำให้เกิดความอึดอัดคับข้องใจแล้วคนเขาก็ต่อต้านคุณ ถ้าคุณให้ความยุติธรรมทุกกลุ่มทุกฝ่ายเสมอหน้ากัน ความสามัคคีปรองดองมันก็เกิดขึ้นได้
อืม ค่ะท่าน
ถ้าคุณทำอย่างนี้ไม่มีทางที่จะปรองดองหรอกครับให้คุณตั้งสภาอะไรร้อยแปดไปก็เป็นปาหี่ทั้งนั้น
ค่ะ ยังไงก็ไม่มีทางปฏิรูป ไม่มีการสร้างความสมานฉันท์ปรองดองได้
ไม่มีทางปฏิรูปแล้วยิ่งคุณเอาคนมาเป็นประธานสภาปฏิรูปของคุณให้เขาปฏิรูปตัวเขาเองซะก่อนแล้วนักการเมืองที่พูดว่าเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งเนี่ย
ค่ะ
เป็นนักการเมืองที่เลวใช้งานไม่ได้ใช้การไม่ได้
ค่ะ
แล้วคุณมาเป็นสภาประธานปฏิรูปตัวเขาเองเขายังปฏิรูปไม่ได้เลย
อืม เขายังบอกว่าเขา
แล้วเขาจะไปปฏิรูปใคร
อดอยากปากแห้ง
เออเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งหมายความว่ายังไง
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องจิตใจของคนเนี่ยนะครับคุณคิดถึงจิตใจคนที่เขาสนับสนุนคุณถูกต้อง
ค่ะ
แต่คุณไม่คิดถึงจิตใจของคนอื่นบ้างหรือเมื่อคุณเป็นรัฐบาลคุณต้องดูแลคนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าโดยเสมอหน้ากันเท่าเทียมกัน
อืมค่ะ
ถ้าคุณปฏิบัติอย่างนี้คุณไม่มีทางที่จะปลองดองที่จะปฏิรูปที่จะให้เกิดความสามัคคีไม่มีหรอกครับ อย่าหวังเลย เพราะคุณเองเป็นผู้สร้างความแตกแยก
อืมค่ะท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยคำสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดว่า พวกคุณเองที่สร้างความแตกแยกให้มันเกิดขึ้นในหมู่ประชาชน
ค่ะท่านค่ะขอบพระคุณค่ะท่านค่ะท่านผู้ชมคะความยุติธรรมที่วันนี้ท่านอรุณได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ให้เรานะคะจะไม่เกิดขึ้นได้หรอกนะคะถ้าสมมุติว่าเรายอมให้คนอื่นเอาเปรียบ เรายอมให้คนอื่นทำความอยุติธรรมกับเราเพราะฉะนั้นวันนี้ยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยประชาชนคนไทยทั้งชาตินะคะที่จะต้องเป็นผู้ออกมาเรียกร้องให้เกิดความยุติธรรมกับเราค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะและพลอากาศเอกอรุณพร้อมเทพต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกความคิดเห็นทั้งทาง เอส เอ็ม เอส และข้อความขอโทษค่ะทั้งทางข้อความและทางโทรศัพท์นะคะรวมไปถึงการรายงานสถานการณ์จากคุณส้มแป้นผู้สื่อข่าวด้วยลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ